โอเคเราลุยกันต่อมาต่อกันลุย นี่แน่ ไงกลับมาบ้านละ โอ้โหเหนื่อยกันหมดเลยโอ้โห ไปเกชาก็เดินช้าเขาอยู่นะ bandit bandit มา bandit ช่างมันไม่เป็นไร ไม่น่าสร้างเลย
As you command.
นี่ขบวนการขว้างไฟ ชื่อใหม่ขบวนการขว้างไฟ
Yes, my lord.
ใครทักสกายอู้ไม่สนไม่สน จะไปไหนเออมานี่
The pursuit continues.
คนขว้างไฟนี่มีข้อดีครับวิ่งเร็วมากดูนี่นี่วิ่งเร็วมาก เหมาะที่ไปสายสืบได้เลยนะเนี่ย มาดูแถวนี้กันนะ มีพวกเหลืองเหลืออยู่หรือเปล่าถ้ามีก็ขว้างปาไฟใส่มันเลยนะ คงตายหมดแล้วล่ะไม่เหลือแล้วล่ะ
Moving. Moving.
moving โอเคให้ไอเด็กใหม่พวกนี้ไป ไปอันนี้ ก่อน
Our work is not done. Load up. Hunt our enemy.
ไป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  ยังไม่มี skill ก็ต้องไปฝึก skill นะ ตรงนี้มีแม่น้ำ น่าสงสัยมากมีแม่น้ำน่าสงสัย อ่าตายหมดละ อู้แม่น้ำอาบน้ำดีกว่า สามคนเลย แช่อยู่งั้นนะ โอเคคนไฟ กองกองแกงแกงกองกองแกงแกง สร้างคนปืนอีกคนหนึ่งนะแล้วก็เราให้คนปืนพวกนี้ไป
With great haste. The pursuit continues.
ให้คนปืนไปฝึกนะดูนะเอาจากปืนธรรมดานะไปฝึกเป็น มาฝึกที่ Metal Shop ปืนเขาจะแรงขึ้นเป็นกำลังเลยนะฮะ โอเคกลับหมู่บ้าน
Moving.
โอเค แหมยืนเรียงแถวแล้วยิงปืนนี่คงเป็นภาพสวยไม่ใช่น้อยเลยนะ เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ อูลัดทางนี้เลยเหรอนั่นกูนึกแล้วกูนึกแล้วต้องวิ่งแล้ววิ่ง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  วิ่งวิ่งเอาเอาเฮ้ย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  วิ่งเอาตายไปคนหนึ่งกับหนีมีคนหนึ่ง ชิปละชิปเอาโดนอีกเจออีกเอา เอาตายตายไม่เหลือไม่เหลือเลย เอาละพักพวกครับ งานเข้าแล้วครับ ครับโลตัสมันพร้อมแล้ว โอเคเราไม่กลัวนะเรามันตายแล้วก็สร้างใหม่ได้นะ ดูนะครับนี่คือปืน ยิงธรรมดานะ ตูมไม่มีอะไรกด B นะ กระบอกใหญ่ขึ้น ตูมเอาเฮ้ยเอาจ๋อมเลย
Point away.
เอาเฮ้ยเฮ้ยระเบิดใส่ปลา นี่ครับโอ้โห
Point and shoot.
ไม่เสียค่า stamina ด้วยนะทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
Pleasure.
ยิงนี่จ๋อมแจมเลยฮะ
And shoot.
จ๋อมแจมนะจ๋อมแจม
With
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้โดนปลาหน่อยยิงให้โดนปลา คืนนี้เราจะกินปลากันยิงให้โดนปลา
Moving.
ไม่โดนเว้ยยิงให้โดนสิวะ เออนั่นไงปลาตาย
Like a bullet.
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
Point and shoot.
เอ้าไม่โดน ยิงเข้าไปยิงเข้าไป แล้วนี่ดูดูดูอนุภาพครับนี่ครับโอ้โหเป็นระเบิดเลยทีเดียวนะ เอาชาวบ้านพวกนี้ไปเกณฑ์เป็นคนไฟนะเพราะคนไฟตาย เราจะบุกแล้วรอบสุดท้ายเลยนะฮะ ลากแข้งเลยทีเดียว โอเคครับพวกเหนื่อยไหมเอาเกชาไปฝึกไปฝึกก่อน เดี๋ยวนะเกชาคุณอยู่ไหน เกชาคุณหายเอออยู่นี่
For you, my
กด B กด B แหมพัดสวย
Yes, my servant.
I obey.
I obey เอาละ รอเวลารอเวลา
Serpent. Point the way.
พาร์ทนี้ไม่ได้ออกลงเลยฮะขบวนการยิงกบของเรา มาแล้วขบวนการขว้างไฟ เออ เอ มาละ
Can I burn something?
โอเคเตรียมพวกรอพวกโลตัสบุกเข้ามานะ บุกมาเมื่อไหร่ก็ ต่อโต้กลับเลยทันทีนะ
Yes.
ไรเดอร์คนหนึ่ง โอเคพร้อมแล้ว
Fire it up.
ไม่ต้องเคาน์เตอร์แล้วบุกเลยดีกว่า แหมมากันเต็มเลยทีเดียวนะ
For the serpent.
มันน่าอยู่ตรงนี้นะ เห็นเมื่อกี้มันอยู่อยู่ตรงนี้ขอให้มันอยู่ตรงนั้นนะ จริงๆด้วยเว้ย
Yes.
ยิงก่อนยิงยิงยิงเอาใช้เอาเลิกเอาใช้ครับเนี่ย เอาเลิกเอาใช้ยิงไปเลย ไม่เหลือครับเนี่ยไม่เหลือไม่เหลือกันเลยทีเดียวนะ เรียบเลยนะ เรียบเลย บอยต่อไปบุก
For the serpent.
ทางนี้ไปทางนี้ ขอให้มันขอให้ทัพอีกอีกทัพหนึ่งอยู่ตรงนี้อ้าวไม่อยู่แล้วอ้าวมันไปละ นี่เข้าหมู่บ้านมานะเดี๋ยวมันก็กลับมาเองอะไม่ต้องกลัว เพราะว่าเกมเกมสั่งให้มันมาเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย ยิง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 ระเบิดยิงระเบิดยิงระเบิดไปเลยโอ้ว้าวมันมันว้าว แหม่ อ่ะรออะไรเราบุกเลยพวก เผาบ้านเผาเผาบ้านเผาเมืองวู้ เล่นกับไฟกันดีกว่าไฟสนุกนะเวลาเล่นเนี่ย ไฟมันไม่ไฟมันแค่ลวกมือทำให้มือไหม้เฉยไม่มีอันตรายถึงชีวิตหรอกโอ้โหโดนลูกปืนอัด ยิงอัดอีกลูกนึงตุ้มอุ้ยเละตุ้มเป๊ะเลยเว้ยนั่นกูนึกแล้วมันต้องมันต้องเล่นไม้นี้กูนึกแล้ว เอาไงเดีย ชาวบ้าน เข้าฐาน เข้าให้หมด เข้าให้หมดเข้าฐานให้หมด เข้าฐานให้หมดเข้าฐานให้หมดเข้าฐานเข้าฐาน
Yes, sir.
อย่าอย่าไปสนใจมันเข้าฐานให้หมดเข้าฐานแกก็เป็นกระบวนการยิงกบซะ นี่คือกองกำลังชาวบ้านนะ มาละนี่ นี่เอาเหรอจะเอาเหรอครับ คือไม่สนละหมู่บ้านกูไม่สนละกู กูจะเล่นให้ชนะเลยดีกว่า
Of course.
ชาวบ้าน เดี๋ยวก่อนนะซีผมต้องผมต้องเอาชาวบ้านหนีคนหนึ่ง พวก กลับบ้าน
As you wish.
<laughs> กลับบ้านกลับให้ไวเลย กลับให้ไวเลยกลับให้ไวเลยกลับบ้านให้ไวเลย
Our enemies.
กลับบ้านให้ไวเลยทีนี้กลับบ้านให้ไวเลย บ้านพังขึ้นมาเป็นเรื่องเลยนะ ตัวค่ายตัวนี้นะไม่งั้นมันทำลายบ้านเราพังได้ เร็ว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  เร็ว เออเออทันพอดี มาละมาละมาละ โอ้ยทับกู ทับกูอุตส่าห์แม่งไม่ไม่นะอุตส่าห์ไม่นะเอาเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย อย่าให้มันเหลืออย่าให้มันเหลือเอาให้มันตายเอาให้มันไม่บังอาจมาบุกบังอาจบังอาจ ฆ่าตัวยักษ์นี่ก่อน ซ่อมบ้านซ่อมซ่อมซ่อม เออเออมันอยู่นี่แหละ เธอไม่ต้องมาแล้วล่ะช้าไปแล้ว แม่คุณนึกแล้วเชียวว่ามันต้องมาบุกอย่างนี้ อ๋อเดินกลับเดินกลับอู้เดินกลับ
I follow the
เดินกลับเร็วๆกลับให้ไวเลย
It shall be done.
กลับไปเลยกลับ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  เอาคนปืนตาย
Point and shoot. Fire it up.
คนไฟก็ ตายไปคนหนึ่ง เหมือนยากอย่างนี้แหละ
For the serpent.
เกชาก็ค่อยๆเดินไปนะ
Point away.
สำรวจแถวนี้ก่อนนะเผื่อจะมีคนให้ยิง นั่นไง
I
นั่นไงนั่นไงนั่นไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพนครับ วาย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 
Our work is
จะเอาเหรอจะเอาเหรอ
steady.
เอาเลยครับเอาเลยครับ เอาบอครับจะเอาบอ จะเอาบอครับเอาพื้นตายเลยบอครับ
The pursuit.
ตายแล้วครับ ไปเกชาวิ่งไป แม่ชัยชนะเหลือเหลือใกล้แค่เอื้อม
Yeah.
เออโอ้ยระเบิดเต็มหน้า ไรเดอร์โอเค ซ่อมแซมกันเข้าไปซ่อมแซมกันก่อนเอาบ้านสร้างสถานแปลงเพศพังไปละ
Our work is not done.
ไป
On target.
ไปอีกไป ค่อยๆไปนะค่อยๆไปไม่ต้องรีบ อือโอ้โหโอ้โหโอ้โหจึ๊กจึ๊กจึ๊กตาย เอาเฮ้ยฝนตก โอ้โอ้ นี่ถล่มก็ถล่มถล่ม แหมบังอาจมาตีท้ายครัวใช่ไหมบังอาจมาตีชาวตีบ้านใช่ไหมได้บังอาจมา
My way.
มายุ่งกับฐานเรานะ แต่ก็ต้องตายแบบนี้แหละโอ้โหทำไมต้องตีไรเดอร์ด้วย เออเละตุ้มเป๊ะยังไงอะลุมเขาเป็นไง โอ้โหนี่ก็เละหัวขาดเลย โอ้โหไฟลวกไฟลวกจึ๊บเดียวตาย
Quick and sure.
ปิดล้อมปิดล้อมปิดล้อม
Don't dare fight me!
โอเคแสดงว่ามันต้องมาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ คือไป เผาให้เผาให้เรียบ เผาให้เรียบเผาให้เรียบ
For the serpent. All right.
ขึ้นเขาขึ้นเขา เผาให้เรียบเผาให้หมดเผาให้หมดอย่าให้มันเหลือเผาให้เผาให้หมด เผาให้หมดเผาให้หมด แกก็ไปตีชาวบ้านซะ ยัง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 เหลืออีกยังเหลืออีก โอ้ตรงนี้มาเพียบเลยนะ ไป ไหนม้าอยู่ไหนม้าม้าอยู่ไหน ฆ่าแม่ง ม้าเหรอฆ่าแม่งเลย ยิงเอาให้มาให้ตายเอาให้หมดฆ่าแม่งให้หมด
The serpent strikes.
โอเคเรียบร้อยไม่เหลือแล้วนะ
All in the plan.
ต่อไปก็ตรวจข้างบนนี้แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยนั่น แหมตาดีตาดีมาก
Hunt
ลงล่างลงล่าง ข้าก็ลงด้วย กูไปยิงม้าดีกว่า
Away. Moving.
โอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลย มาพวกเรามาสนุกกันดีกว่านั่นม้าตัวนึง ฆ่ามันเลย
Away.
อย่าให้มันเหลือ ไหนอยู่ไหน นั่นไงนั่นไงฆ่ายิงมันให้หมดเลย ยิงให้หมดเลยยิงให้หมดเลยฆ่ามาให้หมดเลยฆ่าให้หมดเลยสนุกดีโอ้เอาเลยเอาให้หมดเลยเอาเลยเอาให้หมดเลย ฆ่าม้านี่มันสนุกอย่างนี้นี่เองนะ <laughs> นี่โอ้โหเต็มเต็มอัดเลยฮะตบตบตบโอ้ เออมาเอาให้ตาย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 อย่าให้มันรอด ตาย โอ้กูนี่โหดเหลือเกินฆ่ามา ยังยังไม่หมดเออเออ
Like a bullet.
เอาอีกเอาอีก นี่เอาเออ ตายละ
With pleasure.
พัฒนาจากการยิงกบมายิงม้าละ
Shall be done.
ไปไปไป
Pursuit continues. On my way.
ทำลายหมู่บ้านทำลายทำลายบ้านให้ให้สิ้นซากไปเลย
All in the plan.
โอเคจบหรือยังวะ
Continues.
จบยัง จบหรือยังจบหรือยังยังไม่จบยังยังไม่จบครับต้อง
Our work is not
เอาเอาฟ้าผ่า
I follow the serpent. For the serpent. Hunt our enemy.
โอเคอยู่รวมๆกันไว้นะ
The plan.
ไปไปสำรวจ นายก็สำรวจกันให้หมดเลย นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้โห ถอยก่อนถอยก่อน ปัจจันบาน ฟุ้งดาบชมพู เกชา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 ไปเกชาไป อืมอืมเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดนี่ไงไม่ไม่เอาให้หมดเออเอาให้หมดเอาให้หมดอย่าให้มันเหลือรอดเอาให้มันตายเตียงหมดเลย เฮ้ย มันเอากำลังมาจากไหนวะ หรือว่าทางนี้ ตรงนี้มีนากับแม่น้ำ โอเคพวกแกไปเกี่ยวข้าวไป บุกเลย ขยับขยับขยับเข้าไปค่อยๆเคลื่อนเข้าไป มันก็ตักน้ำแล้วไป อัพสักหน่อย ก็อัพสักหน่อยนั่นไงเต็มเลย นี่เคนจิมาก่อนครับเคนจิมาถึงก่อนครับแหมแล้วตามด้วยคนถือไฟวิ่งคว้าคว้าไฟไปแล้วอะ เคนจิวิ่งถอยก่อนเลยนะเคนจิต้องถอยนะ ไม่งั้นตายนะ มามาในต่างนั้นผู้ติดตามคณะติดตามก็ตามมาด้วยนะโอเค ยิงกันข้ามแม่น้ำกันเลยทีเดียวนะแหม อืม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 มันมันทีนี้มันละมันละมันเอาให้เอาให้เละเอาให้เละเอาให้เละวู้ แหมมันซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองนะ Victory จัดการจัดการหมอนี่ ยิงยิงยิงฐานก่อนยิงฐานก่อน เดี๋ยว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 ชินจ้าจะตายละ ชินจ้าจะตายหายอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนไม่ต้องห่วงชินจ้าห่วง เออตาย เออช่างช่างเขาการตายหนึ่งคนก็แลกกับชีวิตหลายๆคนอยู่เหมือนกันฝนหยุดละ ไปไป โต้ม ที่ที่ อีกอีกนัดโต้มโอเค นั่นมีป้อมอีกป้อมที่กูเกลียดป้อม กูเกลียดป้อมมากกูเกลียดป้อมที่สุด ยิงหน่อย ถล่มป้อมแม่งเลยสัตว์ กูเกลียดป้อม
Hunt our enemy.
ไปขวางไฟขวางอะไรยิงอะไรเอาใส่ให้หมดเลยอย่าให้มันรอด ก็ยิงเลยเอาให้หมดเลยระบุกลูกระเบิดระเบิดอะไรยิงให้เละตุ้มเป๊ะไปเลย มาละ อ๋อกระนำกระนำป้อมแกฆ่าเกชาฆ่าเกชาใช่ไหมได้นี่นี่เราจะต้องได้รับผลตอบแทนอย่างสาสมนี่โดนลุมกระหน่ำเลยทีเดียว อีกละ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 ถอยก่อนเอาตายเลย ถอยไม่ทันนะ ไปไปไปอุ้ยไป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  อุ้ยฟ้าผ่าอุ้ย เอาเอาจะเอาเหรอครับเอาเหรอจะเอาใช่ไหมได้มา เออเรียบร้อยไม่เหลือแล้ว เย้ชนะแล้ววู้ มาละเอาไอ้ตัวเขียวเชียว
Lord Kenji, look!
เกนจิโดนั่นครับ โอ้ย อ่าหมดทางหนีละ ตายแน่มึง เอาหายตัวได้ด้วยเอาหายไปเลย
Where's the serpent's orb?
ออกอยู่ไหน
Lost.
หายไปแล้ว
Our enemies are on the run.
ตอนนี้ศัตรูเรากำลังวิ่ง
And the orb?
แล้วศัตรูล่ะ
Lost.
หาย
You are useless.
แกนี่ใช้ไม่ได้เลย
To follow. That creature killed my father, and you let him escape.
แต่พวกเรา พยายามตามแล้ว ไอ้มันมันไอ้มันผู้นั้นมันฆ่าพ่อฉันแล้วมันก็หนีไม่ได้มัน
Wasn't human.
ไม่ใช่มนุษย์เราเห็นแล้ว
I've no more time to waste.
เราเสีย เวลามาพอแล้วล่ะ
I must have the orb if I am to rule.
ฉันต้องการฉันต้องการคองออบนั่น
We'll leave the garrison at Serpent Home.
เราต้องเราต้องออกจากเซอร์เวนโฮม
The thief is headed north.
แล้วเรา แต่ว่า
No doubt he seeks an alliance with the Lotus or Wolf.
พวกโจรมันพุ่งไปข้างบน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวก โลตัสกับพวก
I will take the main army north to these provinces and make sure he finds only corpses to befriend.
อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ทัน
These lands were once loyal to the Serpent. They must be brought back under control.
ไอ้ตรงนี้ก็เคยเป็นของเซอร์เพนมาก่อนนะ
Shinja, take your men south toward the Dragon Spire
ชินจะ ส่งคนไปข้างล่าง
and pacify the villages along the way.
แล้วก็
Burn them to the ground if they resist.
กำจัดหมู่บ้าน ทั้งหมดนี้ไป
Otomo will follow behind and clean up the surviving rabble.
แล้วก็โอโทโมะจะตามไปข้างหลัง
You're mad!
แกบ้าไปแล้วพอแล้วล่ะ
Can't you see?
ไม่เห็นหรือไง
He's turned on his own people.
พวกเขา เขาหักหลังคนของเรา
If they're loyal, they have nothing to fear from me.
ถ้าพวกมันจงรักภักดีกับฉัน มันก็ไม่เขาไม่ต้องกลัว อะไรฉันแล้วล่ะ
How many more can you kill before the clan is I kill to make the clan stronger.
แกฆ่าคนมาเยอะแล้วนะจะบอก ให้ ฉันฆ่าเพื่อจะทำให้ เออแคนเรา
I carve away the fat and save the lean.
เมฟขึ้น
I won't tolerate cowards or shirkers.
ฉันไม่ ต้องการคน
Which one are you, Otomo? I serve the clan.
ฉันไม่ต้องการคนที่การอย่างแก
Then do what I say.
ผมต้องการเอออะไรนะผมต้อง
What's your plan of attack?
โอ้ โอ้ย
Since the Lotus were beaten at the Swan's Pool, they have lost every battle. Finishing them here before they retreat to their keep
ล่อเออจัดการพวก มันให้หมดตรง
put an end to them once and for all.
นี้ อ่ะฮะ
The barbarous Wolf Clan is still strong here, around the mines. A head-on assault would be costly, but would deprive the Wolf of their armories. On the other hand, if I take the men through the swamps here,
อีก ทางตรงนี้ก็จะ มีเหมือนหนอง น้ำนะ
we might outflank the Wolf.
เราสามารถ จัดการพวกวูฟ
They would be forced to shift troops to counter, weakening them on other fronts.
ได้ อืม โอเค เราจะไปทางไหนดี ตรงนี้ก็จะมีพวกโลตัสนะ เป็นที่มั่นสุดท้ายของพวกโลตัสนะ ซึ่งถ้าเราทำลายพวกโลตัสก็คงไม่เหลือแล้วล่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น เป็น เป็นเหมืองของพวกวูฟนะ มี มีคลังแสงขนาดใหญ่เลยนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหนองน้ำธรรมดาธรรมดา ตรงนี้ก็คือจุด จุดที่อ่อนที่สุดของพวกวูฟนะ ซึ่งถ้าผมจะเลือกทางไหนผมก็ เอา อืม รูทไหนดีวะ ถ้าผมเอา โลตัสละกัน ตายเป็นตาย มาแล้ว โอ้โห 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 นาแทบไม่มีเลย โอ้ โอเค ช่างมันครับ รายการ ซี จี ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ซึ่งผมจะทำยังไงต่อไปผมก็ไม่ทราบนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ